เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี่เองค่ะ ทางกสทช พร้อมด้วยผู้แทน สกมช สมาคมธนาคาร ผู้ประกอบการโทรศัพท์เคลื่อนที่ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมประชุมเพื่อพิจารณาออกมาตรการเร่งด่วนแก้ปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ 1. นำระบบยืนยันตัวตนแบบ Biometric มาใช้ในการลงทะเบียนซิมการ์ดเพื่อคัดกรองและลดการปลอมแปลงข้อมูล 2. จำกัดการลงทะเบียนซิมชาวต่างชาติไม่เกิน 3 ซิมต่อคนต่อค่าย และให้ใช้พาสปอร์ตในการลงทะเบียนเท่านั้นนะคะ 3 ค่ะ Set Zero ระบบ SMS แนบลิงก์ให้ผู้ประกอบการทุกรายลงทะเบียนใหม่เลย และส่งลิงก์มาให้ตรวจก่อนส่งเริ่มวันที่ 1 กุมภาพันธ์ปี 68 นี้ค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ยังได้หารือมาตรการเสริมอื่นๆด้วย เช่นกำหนดให้แสดงชื่อผู้โทรเข้าแทนเลขหมายหรือ caller ID และการกำหนดให้ระบบ Mobile Banking ต้องใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตจากซิมการ์ดเท่านั้น เมื่อต้องการโอนเงินจำนวนมากๆ มาตรการเหล่านี้จะทำให้ปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้รับการแก้ไขอย่างเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นนะคะ